มีผัวกันได้ดอกเด้อ หากลอยเมียมา เอาเงินทองเป็นข้อเสนอ ก็พอมาเบิดละเธอผู้บ่าวเมียเผลอคือจังบักอาย เป็นผัวเพิ่นแล้วเบิดสิทธิ์เป็นผัวไผ กันแม่ไอ้นั้นมาจีเอาหัวแล้วน้องไปอ่อยไฟ หากลอยเมียมา ย้อนต้องเป็นสาเหตุหัวใจต้องคงบาปแห่งแต่อายที่ต้องกลายเป็นตัวปัญหา มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย น้องบอกได้ไผ ฮักไอสำเนียกับลูกไอแล้ว โอ้โตอยู่นะบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนว บ่โสดกับบ่สิทธิ์แล้วมายืนต่อแถวน้องก็บ่เอา กันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รี จนต้องแย่งผัวผู้ใด ที่การฟังคนซาเสียหน้าบ่พอยังต้องเสียใจ บทเรียนจากสุมผู้ชายเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำ มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบอกได้ไผ ฮักไอสำเนียกับลูกไอแล้ว โอ้โตอยู่นะบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนว บ่โสดกับบ่สิทธิ์แล้วมายืนต่อแถวน้องกับบ่เอา ถ้าอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รี จนต้องแย่งผัวผู้ใด ที่การฟังคนซาเสียหน้าบ่พอยังต้องเสียใจ บทเรียนจากสมผู้ชายเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำบทเรียนที่อยู่ในใจเคยเจ็บเจียนตาย มาแล้วเลยจำ
ผลิตภัณฑ์ผมสวนกรีนใบ โอ้พระจุดไหนก็ภาพสาวสาวกับศิลปินพระเอกหนุ่มเสียงอ่อนสกายธนาธร
เอาให้น้องพอใจถึงรถพี่ไม่แรงจะไม่ยอมให้ใครแซงพี่เอาไว้ซื้อแกเอาให้น้องนั้นเข้าใจพี่จะพาน้องสารบิดแฟนแฟนแฟนละบิดแฟนแฟนแฟน มารวมวงรักมารับสอง หนุ่มๆสาวๆบุรีรัมย์ชูมือหน่อยจ้า ชวนแม่มาน้องมาสอนมาใส่ชวนแม่มาน้องมาสอนมาใส่จะไปที่ได้ไม่ไกลไกลจะไปที่ได้ไม่ไกลไกลสัญญาว่าพี่จะได้ไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอใส่แค่น้องมาสอนมอใส่ น้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิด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  พี่จะพาน้องสาวบิดแฟนแฟนแฟนแล้วบิดแฟนแฟนแฟนไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวบิดสักร้อยยี่สิบบิดร้อยสามสิบเอาให้น้องพอใจถึงรถพี่ไม่แรงแต่ไม่ยอมให้ใครแซงพี่เอาไว้ซื้อแกขอให้น้องนั้นเข้าใจพี่จะพาน้องสาวแล้วบิดแฟนแฟนแฟนแล้วบิดแฟนแฟนแฟน มารวมรักกันสองเธอ บิดเข้าป่าบิดเข้าเขาบิดเข้าสุกแล้วก็บิดเข้าเสาบิดไฮโลบิดลูกเต๋าบิดมาสุแล้วก็บิดมาเก๋าบิดกระบะบิดกระเบือเจอสาเสือแล้วก็บิดกระเพือบิดปอทอกแล้วหน้ายังซึมบิดแล้วรวย sorry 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 บิดตำรวจตำรวจก็บิดคนเดินก็บิดคนเดินก็บิดเดี๋ยวพาไปบิด ชนแม่เราทองสอนมาใส่ชนแม่เราทองสอนมาใส่จะไปที่ได้ไม่ไกลไกลจะไปที่ได้ไม่ไกลไกลสัญญาว่าพี่จะได้ไปเราต้องว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอใส่แค่น้องมาสอนมอใส่ไป น้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิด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 
ผลิตภัณฑ์ผมสวยกรีนไปโอ้ผมสวยอยู่แพรนะครับ
สวัสดีเด้อพี่น้องบ้านหัวช้าง ชื่อกูชื่อคน
เอา
อีฉันนี่แม่ยายมอด แม่ยายมอดโคราชชิง โอ้ยกระตามไม่ไป ก็นักไปได้หรอก
กะกะตามไปไพ่แต่ละย่ายจะไปไพ่มาจากไหนแต่ขึ้นมาคือทั้งเวทีคอยนี่
โอ้ยก็เป็นคนแถวนี่แหละแถวสตึกนี่แหละ
เอาจะจะเป็นคนอำเภอสตึกตี
หรือว่ามันสตึกทำไมสตึก
เออสตึก <laughs> สตึกว่าจะไม่ก่อยากครับ
สวัสดีไม่เอาบองประโอนมาดิ
โอ้
อืมจังจี
จังไหนครับย่าย
ง่ายขึ้นมาเนี่ยง่ายที่แรกง่ายนั่งอยู่ทั้งนานั่นแหละ
เออเป็นจังไหนขึ้นได้ขึ้นมาทั้งเวทีครับตอนนี้
เขาไล่กูขึ้นมา
แน่เห็นจังไหนให้เขาไล่ขึ้นมาทั้งเวที
เขาว่ากูนั่งเต็งศาสตร์เขา
จะห่วย หันแล้วซาจะของมาบ่ปูไว้เนาะ
วิ่งว่าวจ้าเดี๋ยวจะลองให้เด้อ ห้าบาทมีซ้ำนี่ติ
เออกำทีเดียวกำตดครับยาย
เอาเท่าใดก็ดีหมดล่ะ
เออ
แม่นแท้มันตังเหรียญให้ดีหลาย มันอมบ่เปื่อยเด้ อีแม่ จ้า ไม่ใช่มอดนี่แหละเถ่าบ่เป็น
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
คุณจ้า
อันเหรียญหาเบิดไปเหรียญหานี่
เอามาเฮ็ดหยังอีก
โอ้ ขอบพระคุณครับผมก็ได้หาบาทคือกัน
ขอบคุณเด้อแม่เด้อ มาเมื่อนี้ก็ถือว่ามาอันส่งท้ายปีเก่ากัน อีกว่าจักมือกับปีใหม่แล้ว
แมนครับอีกเมื่อกี้มือนับไปนี่นับถอยหลังไปนี่ประมาณสองวัน สองวันสามวันก็จะปีใหม่แล้ว
เออ
อืมอันใดบ่ดีเรื่องใดหลายๆกสิทิมไปปีเก้าพุละเออปีใหม่กสิรับโชครับลาภเอาเสด็จเดี๋ยวครับยาย
แมน แมนขันผัวเก่ามันบดีก็ทิมแม่ง
จะว่า
ไปเอาผัวไม่
จะคอยคัดคอยเก่าเอาตัว
คนโอ้จ้าจ้า
ผัวเก่ากระไดกสิจะไปทิมไปคือจังเรื่องบ่ดีหลาย เออ
โอ้ยบักลา
อาตัวไปตั้งอันซ่อนเถอะเนาะ
บักลาซื้อว่าจังไดลูกซื้อจังไดนี่ ซื้อจังได
ไปแล้วพุ่นน่ะ
เออซื้อซื้อจังไดก็นั่นหลังบ่รู้ติ ซื้อหยังก็ได้แต่ว่าอย่าไปซื้อเสลิมเด้อ
เอาไปก็ซื้อเสลิมบ่ได้ครับ
เอาซื้อเสลิมมันเข้าวัดบ่ได้ตัวเท่า
เจ้าจะสุวัสดิ์จังสันจังสี่ถอยจะมาเขาวัดบ่ได้ญาติพี่น้องข่อยจะซื้อเสลิมเพื่อกันมาวัดยังยาไปวัดอยู่ครับยาย
โอ้ยมันเข้าวัดบ่ได้พระบ่มัก
เอาเป็นอย่างที่จังว่าพระประมักมาเนี่ยเอา
มึงบ่เคยเขาเขาเขียนไว้ติ
เขียนได้ไหมหน้าเด็กครับ
เฉลิมพระเกียรติ
ว่ามันซื้ออำเภอเขาตอนนั้นนะโอ้ยเนาะ
กินบ่ได้จ้ะขอบคุณหลายๆพี่ขอบคุณหลายๆเด้อ อืมนั่นแล้ว จ้ะ เออโอ้เย็นจอยเลยบัดนี้
จะ
<laughs> ไอ้หยังก็ฮะ ตะตะแกง
สแกนสแกนเพิ่นบ่ได้พกเงินสดมาเออ ไม่มีหอดมีคิวอาโคดปานใหญ่
มันสิเป็นหยัง สิมีแต่แม่ค้าหันติ คอยก็มีตอนนี้ขับผู้ใดมาพกเงินสดสแกนก็ได้เด้อ
มาตรฐานอีหลี
ว่ามาตรฐานจังได
เนาะ
กูมาวัดนี่กูก็โอ้ยมาหอดตั้งแต่เที่ยงบุละ
มาหอดแต่เทียงวันที่ครับได้
จริงๆเราวัดหัวช้างนี่มาดุมาบ่อย
แม่นบอกครับ
เออจงว่าพระอาจารย์จินดาแล้วจำได้แล้วพระอาจารย์จินดานั่น
ครับครับผม
นั่นเดียวโอ้ยกูอยากจะน้ำผัวเก้าคุณนี่
เจ้าผัวเขาเจ้าตีนี่
เออ
ป้าโถ
เดี๋ยวนี้
นี่ละ
เดี๋ยวนี้กูป่ามาแล้ว
เป็นยังขึ้นไปป่าเขาเหรอครับยาย
ก็นี่แหละจังสิแหละไฟฉายกับคล้องอยู่จังสิแหละนี่ ปัจจุบันมือนั้นกูใส่ให้ไปกรีดยาง
เออไปจังไหนก็ดีปะนะตัวสามีเด่นสามีดีตัวใส่ผัวไปกรีดยางเขาก็ไปกรีดยางให้ตัวครับยาย
สติ
เอาไปอย่างขึ้นมาสั้นปะเนี่ย
มันบ่ได้ไปกรีดยาง
ใช่เขาไปกรีดยางมันก็เป็นยางซะตัว
ตื่นเช้ามากกูไปตรวจเบื้องละแม่มึงเอ้ยไปกรีดต้นยูคาเขาบุญเนี่ย
จะห่วย หลอดไฟบ่ดีบ่เนาะ
นี่แหละกูก็เลยป่ามันถิ่มมันแล้ว กูก็เลยมาเอาอันกำนันจินดาแล้วล่ะชั่วมือ
ฮะ ได้กำนันจินดา
ก็กำนันจำลัดจรัดจำลัด
เอออ่านดีดีอ่านดีดี ได้ได้ได้ผู้ไหนก่อนครับผม
กำนัน อันจินดานี่คือพระอาจารย์
จะ
กำนันจำรัดนั่นผัวกู
เออก่อนจังว่าอยู่จังว่าอ่านเบิ่งดีดีเด้อ
นี่แหละกูสับสนน้ำผัวเก้ากูนี่แหละนี่ ก็จังสั้นแล้ว
เออเอาเนี่ยของเก่าเรามันสิลืม
เอ อย่างเจริญซอยแล้วนี่ โอ้ทำไมย่างเจริญซอย กินข้าวหรือยังถ้ายังไม่กินก็ไปหากินกระเตวหรือจัง <laughs> ไปหาพระอาจารย์จำรัด
ไปหาพระอาจารย์เพิ่นว่าจังไหนล่ะครับประเทศจังไหนให้ล่ะ
เอาจำรัดอีกแล้ว
โอ้ยน่าจะซับหน้าซับหลังก็ได้บอกว่าให้อ่านเบิ่งมือดีดี
ไปไกลๆกูได้หน้าผัวเก่ากู สมองกูเออเลิกวันแล้วพระอาจารย์จำรัด เอา
อ่านเบิ่งไปกันนะ พระอาจารย์จินดาโอ้ยเนาะ
เออ พระอาจารย์จินดา กูว่ากูโชคดีปีใหม่ได้นี่
วิจารณ์แต่สันสีถอเพิ่นบอกเลขติครับยาย
กูเขาไปหาเพิ่นบางนึงนี่แหละ
ปาโทสาธุเด้อครับพ่อครู่เอ้ย
มึงอย่าไปเว้าเลขนั่นไรเลขกูสิเคลื่อน
เลขสิเคลื่อนที่ครับยาย
เออ
ปาตัวพี่น้องอยากได้บ่พี่น้องอยากได้อยู่บ่ ปาตัวพี่น้องอยากได้คือกันครับยายซิมให้นะซิมให้นะเดี๋ยวสิไปเอาดอก
กูไปเมื่อกี้เนี่ย
ไปเมื่อกี้นี่วัติครับผม
เออไปหอดปื้นปื้นกับบ้านโยมว่าท่าน
เออ
ยกขาหนาขึ้นพะนะ
จะไว้ บนมือติครับยายเออ
เออมือนั่นแหละ
เออมือมือมือ
ยกมือขึ้น อาตมาที่แรกพระสิไปขอพรเด้
เออไปจะได้ครับบ้านนี้
วันนี้พระอาจารย์เพิ่นก็เลยว่าพรหมดละโยม
เอา
ยังแต่มีทีนว่าจัน
โอ้ย ยายอันนี้ก็ได้
เออบัดนี้ได้ยินแต่เพิ่นว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาแล้วว่ะ
ว่า
งวดนี้คักๆแล้ว
เพราะแม่นี่ตีว่าเลขสาม
เออ
โอ้ยเนาะ
บัดนี้กูได้มาตัวเดียวโอ้ยกูจะเอาตัวไหนใส่เนาะ ก็ล่าสิออกมาจากเล่าน่ะมีโถน้ำชาตั้งอยู่ข้างเล่า
ธรรมดาแหละครับพี่น้องญาติโยมเห็นพระเห็นเจ้าเห็นของก็อยากที่เอาไปถวายเพิ่นสิได้เดี๋ยวเนี่ย
ก็เลยลิ้นถวายตอนลิ้นอยู่หันพระอาจารย์เพิ่นกระท่วงอยู่ดอก
เออพระทองไปน่าได้ครับยาย
โยมระวังหก
เจ้าว่า
สามหกหกสาม
มันสิมาอีหลีซ้ำตีงวดนี้
หก สามกับแปดตัวเดียวกันเด้
เออพี่ข้อไปตีไป
อืมแต่ว่าซื้อได้กับกูคือสิบ่ซื้อดอกกูว่า
เอาไปอย่างไปอย่างขึ้นสิบซื้อได้เลขดีเลขเด็ดขนาดนั้นครับยาย
กูหาสิบกว่าแล้วกูซื้อบ่เคยถือจักเถื่อ
งวดสองงวดก็มีเลขตี
งวดที่แล้วนี่กูมานั่งวิเคราะห์เป็นหยังกูจังซื้อบ่ถือจักเถื่อ
เอาจะวิเคราะห์ไปแนวไหนครับยาย
นั่งวิเคราะห์ตอนเขาสิออกเลขเนี่ย
เออ
มันประกาศเตือนตลอดเลยคำเดียวควมเดียวนี่แหละทุกงวดเลย
โอ้ยก็คือจังได้ยินคือกันก็คือจังบ่ได้ยินเสียงเขาเตือนประกาศ
ตอนรางวัลที่หนึ่งสิออกแม่นคัก
เพิ่นมาจังไหนครับ
ขณะนี้ประธานกรรมการได้ทำการเสี่ยงลูกบอลหมดทั้งหกหลัก แม่มึงเอ้ยกูว่าแล้ว
โอ้เขาเสียงลูกบอลไว้
มันเสียงไว้หมดแล้ว คอยก็แล้วพอถึงน้ำเขาจะเถื่อ
โอ้
เสียงลูกหนึงลูกเดียวข่อยบ่ว่า
เป็นอย่างบัดเนี่ย
เสียงแม่นหกลูกเลย กูก็แล้วว่าสิบ่ซื้อจักเทื่อดอกบาทนี่แม่นได้ซ้ำ
บ่สุยบ่นั่นบ่ดีเลยว่าจะต่อ
เออ
เออ
นั่นแล้ว เดินทางมากก็เมื่อยเพราะแห้งแล้วมากินข้าวอยู่ในนี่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 แน่อำเภอจะตึกนี่
แม่อำเภอสตึกนี่ยกว่าไก่นี่ติครับ
กูก็สิตีนะแม่ข้าอีกบาท
เอาเนี่ยเป็นอย่างที่ไปตีกันก็ไม่ค่าหิวเขาครับพี่
มึงจะมาหาเฮ็ดเล่นน้ำกูนะกูหิวข้าวตาเหลื่อมมากๆอยู่
เขาเฮ็ดเล่นอีหยังครับยาย
มันเขียนไว้ข้าวราดแกง
เอาเขาลาดแจงมันก็จะว่าผิดอย่างน้อ
มันบ่ผิดจะไดมันเอามาให้กูมันบ่เป็นข้าวราดแกงอ่ะ
เขาได้ก๋วยเตี๋ยวติมาให้
มันได้แกงราดข้าวมาให้กู
แกงลาดเขาก็เขาลาดแกงมาไหนด้วยกันตัวครับยาย
เถียงกันอยู่หันเถียงไปเถียงมามันรำคาญกูเฮ็ดไหนบ่มันไปเอาถ้วยมางุ้มไว้แล้วมันก็พลิกข้างนึงขึ้นนี่ข้าวราดแกงเจ้าว่าซั่น
ถึงใจไปบ้าเนี่ย
เออก็แม่นแหละเนาะ
จะโอ้ยเนาะ
อย่ามาหาตัวคนไปนั่น ฝากบอกอันสอสอสิขึ้นไม่ในเด้อพักใดก็แล้วแต่คันได้เป็น
เป็นอย่างครับ
เอาเรื่องนี่เขาคอรมอให้กูน้ำแน่
เอาเรื่องไหนครับยาย
เรื่องแม่ค้านี่แหละ
เอาเรื่องแม่ค้าเป็นอย่างที่ต้องเอาเขาเขาละม่อ
ไปซื้อแกง
เออ
มันมาถุงแน่นแน่น
เขาย่านมันหลุด
เอาจนกูแกะบ่ได้เล็บกูกับบ่มีตัวรูปแล้วกูบ่ได้กินแม่มันซ้ำแกะจนถุงแตกเบิด อย่าไปรัดแน่นหลาย เอาพ่อสมมาพระควรเขาแกะกินได้น้ำแน่
เพิ่น เพิ่นยันน้ำมันเหีย
เออไอ้บักลา
ว่าจังไดครับยาย
จังสีดอกง่ายมากไก่ ไก่
ขับมาไก่เป็นจังไดครับยายบัดเนี่ย
สาวน้อยลำเพอโชว์นี่ก็โอ้ยอลังการนี่หรือยายยืนเบิ่งตั้งแต่
อลังการจังสักครับปีนี้ทุ่มทุ่งยาว
ยืนเบิ่งตั้งแต่เปิดป้ง
แม่นบ่ครับ
เออ แม่นแค่ช่วงอันสิว่านอะไรทหารนั่นให้คักก็อันว่าเรื่องนี้ยายก็เคยเป็นทหารอยู่
พุทธยายเคยเป็นทหารบ่
แม่น
ป่าโทษชายชาติเทศทหารไทยนะครับผมถือปืนถือนั่นถือนี่ป้าเอาตอนขึ้นได้คือมาไปออกรบตั้งเขาเสียเดียวเนี่ย
เอาไม่ได้ถือปืน
เอาถือหยังครับ
ถือเงินนี่แหละ
นี่ คือได้ถือเงินเนาะมาเป็นทหารป่ะเนี่ย
เอาทหารซอยเจ้ามือเนาะ
จะโอ้ยจะมือใส่ไฮโลตัวนั้นนะ
เชื่อเลยยี่สิบยี่สิบพอได้